บทสาธยายธรรม เรื่อง จูลสัจจกสูตร เมื่ออัตตามานะ ถูกทำลายด้วยพระปัญญา ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสกะ มหายมกวัก เจริญพรสาธุชนผู้แสวงหาความจริงอันเป็นสาระแห่งชีวิตทุกท่าน ในโลกแห่งการแสวงหาความรู้นั้น บ่อยครั้งที่ปัญญากับอัตตามานะ คือความถือตัว กลายเป็นเส้นบางๆที่คั่นกลางระหว่างกัน ความรู้ที่ปราศจากความนอบน้อม อาจนำพาผู้รู้ไปสู่ความมืดบอดแห่งทิฏฐิอันแข็งกร้าวได้โดยง่าย วันนี้อาตมาภาพจะขอนำเรื่องราวการประลองปัญญาครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างนักโต้วาทีผู้โอหังที่สุดแห่งยุค กับพระบรมศาสดาผู้ทรงเป็นสัพพัญญูผู้รู้แจ้งโลก พระสูตรอันเป็นอมตะนี้มีชื่อว่า จูลสัจจกสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อนคำว่า จูละ สัจจะกะ สูตร เป็นภาษาบาลีคำว่า จูละ แปลว่าเล็ก หรือย่อ ส่วนคำว่า สัจจกะ คือชื่อของนิครนหรือนักบวชนอกศาสนา ผู้เป็นตัวละครเอกในเรื่องนี้ เมื่อรวมกันแล้ว จูลสัจจกะสูตร จึงหมายถึงพระสูตรฉบับย่อที่ทรงแสดงแก่สัจจกะนิครน หัวใจของพระสูตรนี้คือการพิสูจน์ให้เห็นอย่างแจ้งชัดถึงสภาวะแห่งอนัตตา หรือความเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริงของขันธ์ห้า อันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ พระองค์ทรงใช้อุปมาและตรรกะอันแยบคาย หักล้างความเห็นผิดของสัจจกะที่ยึดมั่นว่า ขันธ์ห้าคืออัตตาตัวตนของเรา จนเขายอมจำนนสิ้นลาย และเปิดใจรับฟังธรรมอันเป็นที่สุดแห่งความจริง เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณกูตาคารศาลา ป่ามหาวัน เขตเมืองเวสาลี ในยุคนั้นมีนักโต้วาทีผู้หนึ่ง นามว่าสัจจกะนิครน เขามีชื่อเสียงโด่งดังและมีความถือตัวในความรู้ของตนเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับเปล่าประกาศไปทั่วว่า ไม่มีสมณพราหมณ์เจ้าลัทธิใด แม้แต่ผู้ที่ปฏิญาณตนเป็นพระอรหันต์จะสามารถโต้ตอบกับเขาได้โดยไม่ประมา ไม่สะทกสะท้าน หรือไม่มีเหงื่อไหลจากรักแร้ เขาโอ้อวดกระทั่งว่า แม้แต่เสาที่ไม่มีชีวิต หากต้องโต้ตอบกับเขาก็ยังต้องหวั่นไหว จะนับประสาอะไรกับมนุษย์ เช้าวันหนึ่ง สัจจกะได้พบกับท่านพระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ผู้เป็นพระเถระผู้ใหญ่ จึงได้เข้าไปสอบถามถึงคำสอนหลักของพระสมณโคดม ท่านพระอัสสชิได้ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า พระผู้มีพระภาคทรงสอนว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนไม่เที่ยงและไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งปวงไม่ใช่ตน ดำทั้งปวงไม่ใช่ตน เมื่อสัจจกะได้ฟังดังนั้น เขากลับเห็นว่าเป็นความเห็นที่เลวทรามและตั้งใจว่าจะต้องไปหักล้างวาทะของพระสมณโคดมให้ได้ สัจจกะจึงได้ไปรวบรวมเจ้าลิจฉวีประมาณห้าร้อยองค์ให้ตามไปเป็นพยาน เขาประกาศก้องด้วยความคึกคะนองว่า วันนี้เขาจะฉุดกระชากลากถ้อยคำของพระสมณโคดม เหมือนคนมีกำลังที่จับแกะขนยาวมาลากไปมา หรือเหมือนคนงานโรงสุราที่จับเสื่อลำแพนมาฟัดฟาดในน้ำ เขาจะเล่นงานพระสมณโคดมให้เหมือนช้างแก่ที่ลงเล่นซักป่านในศกอิสะน้ำเลยทีเดียว แล้วสัจจกะก็นำขบวนบริวารมุ่งหน้าไปยังป่ามหาวันเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค เมื่อไปถึงสัจจกะได้ทูลถามพระพุทธองค์ด้วยคำถามเดียวกันที่ถามพระอัสสชิ พระองค์ก็ทรงยืนยันคำสอนนั้นว่าเป็นความจริง สัจจกะจึงได้ยกอุปมาของตนขึ้นมาโต้แย้งว่า พืชพันธุ์ทั้งหลายต้องอาศัยแผ่นดินจึงจะเจริญงอกงามได้ชั้นใด คนเราก็ต้องอาศัยรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นตัวตนเพื่อรองรับผลบุญและผลบาปฉันนั้น แล้วเขาก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า รูปเป็นตนของเรา เวทนาเป็นตนของเรา ณจุดนี้เองที่พระปัญญาอันล้ำลึกของพระพุทธองค์ได้เริ่มทำงาน พระองค์ทรงย้อนถามสัจจกะด้วยอุปมาที่ง่ายแต่เฉียบคมยิ่งนัก พระองค์ตรัสถามว่า พระราชาผู้มีอำนาจเด็ดขาดในแว่นแคว้นของพระองค์ ย่อมสามารถสั่งประหาร สั่งริบทรัพย์ หรือสั่งเนรเทศผู้ใดก็ได้ตามพระประสงค์ใช่ไหม สัจจกะยอมรับว่าเป็นเช่นนั้น พระองค์จึงตรัสถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้น ในเมื่อท่านกล่าวว่า รูปเป็นตนของท่าน ท่านมีอำนาจสั่งรูปของท่านได้ไหมว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลย คำถามนี้เองที่ทำให้สัจจกะถึงกับนิ่งอึ้งไป เพราะเขารู้ดีแก่ใจว่าไม่มีใครสามารถบังคับบัญชาร่างกายไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายได้ เมื่อเขานิ่งเป็นครั้งที่สอง พระองค์จึงตรัสเตือนว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่จะนิ่ง และหากถูกถามปัญหาที่สมเหตุสมผลถึงสามครั้งแล้ว ยังไม่ตอบ ศีรษะของเขาจะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ในทันใดนั้นเอง ท้าววชิรปาณี สักกะเทวราชได้ปรากฏกายขึ้นเหนือศีรษะของสัจจกะ ถือกระบองเพชรลุกเป็นไฟ พร้อมจะผ่าศีรษะของเขาทันทีหากยังดื้อดึง สัจจกะซึ่งเห็นเทพยดาพระองค์นั้นเพียงผู้เดียว ถึงกับตกใจกลัวจนขนลุกชัน รีบกราบทูลให้พระองค์ทรงถามอีกครั้ง ตนพร้อมจะตอบแล้ว พระองค์จึงทรงถามคำถามเดิม สัจจกะจึงยอมรับตามจริงว่าเป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าข้า จากนั้นพระองค์จึงทรงชี้ให้เห็นว่าคำพูดของเขานั้นขัดแย้งกันเอง แล้วทรงไล่เลียงไปทีละประเด็นว่า สิ่งใดที่บังคับบัญชาไม่ได้ สิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง เขาตอบว่าไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เขาตอบว่าเป็นทุกข์ และท้ายที่สุด พระองค์ทรงสรุปว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือที่จะไปตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาตัวตนของเรา สัจจกะจึงได้ยอมจำนนโดยสิ้นเชิงว่า ไม่ควรเลยพระเจ้าข้า บัดนั้นเอง วาจาที่สัจจกะเคยโอ้อวดไว้ ก็ย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า บัดนี้หยาดเหงื่อของท่านกำลังไหลจากหน้าผากลงสู่พื้น แต่เหงื่อในกายของเราไม่มีเลย สัจจกะได้แต่นั่งนิ่งอึ้ง คอตก ก้มหน้า หมดสิ้นปฏิภาณ เจ้าพรายลิชวี นามว่าทุมมุก จึงได้เปรียบสัจจกะในตอนนี้ก็เหมือนปูที่ถูกเด็กๆจับขึ้นมาแล้วใช้ไม้คอยตีจนก้ามหักหมดสิ้น ไม่สามารถจะชูก้ามขึ้นต่อสู้ได้อีก เมื่อสิ้นมานะทิฏฐิแล้ว สัจจกะจึงได้ทูลถามปัญหาด้วยความนอบน้อมอย่างแท้จริงว่าทำอย่างไรสาวกจึงจะชื่อว่าทำตามคำสอน และทำอย่างไรจึงจะเป็นพระอรหันต์ พระองค์จึงตรัสตอบว่า สาวกของเราย่อมเห็นขันธ์ห้าทั้งหมดด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ จิตย่อมเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง นี่แหละคือหนทางสู่ความเป็นพระอรหันต์ สัจจกะเมื่อได้ฟังแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง ยอมรับผิดในความคะนองวาจาของตน และได้ทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาค พร้อมภิกษุสงฆ์เพื่อฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพในยุคปัจจุบัน สัจจกะก็เหมือนนักบริหารที่เชื่อมั่นว่าตนเองสามารถควบคุมทุกอย่างในบริษัทได้ แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า แม้แต่ร่างกายของเขาเอง เขายังควบคุมไม่ได้เลย เขาไม่สามารถสั่งให้หัวใจหยุดเต้นเร็วเวลาตื่นเต้น หรือสั่งให้ความเหนื่อยล้าหายไปในทันทีได้ ร่างกายนี้มีกฎธรรมชาติของมันเอง การยึดว่ามันเป็นของเราโดยสิ้นเชิงจึงเป็นความเข้าใจผิด หรืออาจเปรียบได้กับกัปตันเรือผู้มากประสบการณ์ ที่เชื่อมั่นว่าตนเองสามารถควบคุมเรือให้ไปในทิศทางใดก็ได้ แต่เมื่อเจอพายุใหญ่ เขาก็ได้ตระหนักว่าพลังแห่งธรรมชาติอย่างลมและคลื่นนั้น ยิ่งใหญ่กว่าความสามารถของเขามาก เขาทำได้เพียงประคองเรือไปตามสถานการณ์ แต่ไม่สามารถบังคับธรรมชาติได้ ฉันใดเราก็ไม่สามารถบังคับขันธ์ห้าได้ ฉันนั้น สำหรับข้อคิดอันพึงนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ในเรื่องการลดละอัตตาตัวตน ความรู้ความสามารถนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่หากมันมาพร้อมกับความถือตัวแล้ว ย่อมกลายเป็นกำแพงขวางกั้นเราจากความจริงที่สูงกว่า เรื่องราวของสัจจกะสอนให้เรารู้ว่า การยอมรับว่าเราไม่รู้หรือเราผิดได้นั้น คือประตูบานแรกแห่งปัญญาที่แท้จริง และขอให้เรานำคำถามของพระพุทธองค์มาถามตนเองอยู่เสมอว่า สิ่งนี้เราควบคุมบังคับบัญชาได้จริงหรือ เมื่อเราเห็นสภาวะที่บังคับบัญชาไม่ได้ของกายและใจบ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเราของเราก็จะค่อยๆคคลายลงนำมาสู่ความสงบเย็นและอิสรภาพทางใจอย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้